สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ต้องปรบมือดังๆให้กับ แพรวพราวแสงทอง ผลงานของเธอเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะ จริงๆแล้วแพรวพราวเนี่ย สามารถไปได้ไกลมากกว่านี้ ศักยภาพเธอถึงครับเธอไปได้ไกลมากกว่านี้นะคอยจับตาดูแล้วกัน สุดยอดสำหรับพี่น้องชาวอังกฤษนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำงานแบบรัวๆเลยเนาะคือรันไปเรื่อยๆเลยนะหลายคนก็ประมาณว่าไม่ค่อยชอบเธออ่ะอันนี้พอเข้าใจได้แต่ก็ชอบเอาเรื่องไม่จริงมาพูดให้ศิลปินเกิดความเสียหาย ทั้งๆที่ เราก็รู้อยู่แล้วนะว่าแพรวพราวเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่อยากจะไป แลกกับใครในเรื่องของการที่เจ้าตัวเนี่ยถูกคอมเมนต์ลบๆด่าว่าเสียดสีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับลามไปถึง สามีของเขานะครับในอนาคตนั่นก็คือน้องซัน <laughs> นะเธอไม่สนใจครับเธอเดินหน้าแล้วน้องซันเนี่ยเออก็แปลกอยู่กับแพรวพราวยิ่งอยู่ยิ่งมีทัศนคติเหมือนกันเหมือนกันขึ้นทุกวันก็คือประมาณว่า น้องซันก็เป็นมือขวาแพรวพราวได้อ่าแพรวพราวก็สามารถทำแทนน้องซันได้ มันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน support ซึ่งกันและกันทำแทนกันได้นะครับเขาบอกว่าไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้อะแต่เนี่ยเป็นแฟนกัน เขาทำแทนกันได้นะเหมือนกับแพรวพราวโดนคอมเมนต์ด่าเนี่ยน้องซันก็ปกป้องเออก็ถือว่าเป็น gentleman นะอ่ะในเรื่องของ อ่าพี่น้องนะครับที่อยู่ใน อังกฤษใช่ไหมฮะเออชาวไทยในลอนดอนทาง แพรวๆเนี่ยเขาก็กล่าวขอบพระคุณนะครับขอบคุณมากๆค่ะผ่านไปงานแรกทั้งม่วนทั้งเมื่อย แดดร้อนแต่ใจสู้อ่า เพราะแฟนๆเนี่ยน่ารักแฟนคลับทุกคนน่ารักมากๆอบอุ่นเสมอ ก็คืออบอุ่นเป็น Family ที่ดีมากๆสำหรับครอบครัวแสงทองนะครับขอบคุณคุณแจ็คกี้อ่าคุณแจ็คกี้ครับงาน Magic of Thailand คุณเอมี่มาดามไก่ ป๊าป๊าโทนี่ ผู้ใหญ่ทุกทุกท่านที่ให้การสนับสนุน แฟนคลับที่มาให้กำลังใจทุกทุกท่านพ่อค้าแม่ค้านะทุกทุกท่านที่รวมอยู่ณที่นี้นะครับขอบคุณน้ำใจทุกบาทนะครับทุกๆบาทเลยเนาะที่มอบให้กันขอบคุณกำลังใจในไลฟ์สดด้วยนะเนี่ยคือการทำงานการทำงานเนี่ยมันเป็นสไตล์ใครสไตล์มันมันเป็น step ของเขา ซึ่งบางคนชอบคิดแทนชอบคิดว่าโลกหมุนรอบตัวเองเอามาตรฐานตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็มองว่าศิลปินน่ะทำงานแย่ทำงานไม่ดีทำงานไม่ professional ไม่มืออาชีพเลยนะครับเนี่ยก็ว่ากันไปแต่ละคนก็คือไอ้คนแต่ละคนที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือคนที่ไม่ชอบแพรวๆนะครับแต่คนที่ชอบเนี่ยทุกคนให้กำลังใจหมดเลยครับพี่น้อง ทุกคนให้กำลังใจหมดเลยนะ แล้วก็ มาดามคิมก็เข้ามานะครับว่าเตรียมให้พร้อมสำหรับสวีเดนเดอร์อีลาคนแน่นเอียดสองวันติดฮ้อนทั้งอากาศทั้งงานอ่ะก็เป็นกำลังใจนะครับอากาศมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่เรา safe และป้องกันได้เนาะอ่า โอ้นะหลายคนที่เข้ามา คอมเมนต์ให้กับแพรวพราวเนี่ยคือแบบว่า สุดยอดมากๆคนเยอะมากๆเออเราไม่อ่านอะไรที่มันแบบว่าเป็น toxic ดีกว่าเนาะเราเปลี่ยนเป็นลบๆบ้างเอ้ยเปลี่ยนเป็นบวกๆบ้างนะฮะ <laughs> ตกใจเดี๋ยวจะมีแบบลบๆเข้ามาไม่ใช่นะครับเปลี่ยนเป็นบวกๆบ้างหมายถึงว่าเออคนที่รักแพรวพราวก็มีนะไม่ใช่ว่าอ่านเจอแต่คอมเมนต์ลบๆคอมเมนต์บวกๆคอมเมนต์ให้กำลังใจพลังงานดีๆก็มีเต็มเลยนะครับปังปังมากดีใจกับแม่ที่สุดดีใจนำที่มีแต่คนฮักต้อนรับอย่างดีสุดยอดเลยถึงสิมีกลุ่มได้บอมากระสางแต่ เอี้ยคนยโสฮักเด้อแพรวพราวสู้ๆเด้อจ้าอ่าพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแอดดูก็อ่านนะ <laughs> ปังมากๆแม่แพรวสุดยอดค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะชมไลฟ์สดน่ารักมากๆเลยตัวจริงสวยมากแพรวพราวแสงทองอ่าใช่ครับขอ confirm อีกเสียงตัวจริงนางสวยจริงๆตัวเล็กนะครับอ่างานไทยของคุณแจ็คกี้ไม่มีผิดหวังคนปังคนเยอะทุกที่และทุกปีค่ะงานไทยประจำปีที่อังกฤษอ่าใดๆคือพี่ไก่น่ารักอ่าขอชื่นชมยังพี่ไก่ด้วยเนาะอืมนะครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าทำผลงานเป็นที่ประจักษ์ให้กับสายตาชาวสาธารณชนแล้วเนี่ย ก็จะมีผู้ว่าจ้างนะครับมาเรื่อยๆนะคุณอย่าคิดว่าประเทศนอกประเทศอังกฤษอ่ะคนไทยน้อยนะครับคนไทยไปหากินที่นู่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือไปเปิดร้านส้มตำนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ฉีกแนวนะครับมันเหมือนเป็นการเอาวัฒนธรรมไปแลกเปลี่ยนซึ่งเวลาคนเนี่ยเขา อชอบในมุมมองของ การแสดงของหมอลำนะครับการเผยแผ่วัฒนธรรมทางภาคอีสานซึ่งเป็นบ้านของเขาเองอะเนาะเวลาคนที่ไปมีแฟนชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะไม่ลืมสำนึกรักบ้านเกิดนั่นก็คือหมายความว่าเขาก็ยังที่จะรักในตัวศิลปินเชื่อในตัวศิลปิน Believe you แพรวพราวนะครับเขาเชื่อมั่นในตัวแพรวพราวเขาก็เลยให้แพรวพราวเนี่ยไปเล่นแล้วปรากฏว่า มันดีไงครับ feedback ดีผลตอบรับดีแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างกระแสมันดีนะ คุณพัฒนันเนี่ยแพรวพราวเขาก็กล่าวนะครับว่าต่างบ้านต่างเมือง คือต่างบ้านต่างเมืองมาเลยอะ ทำงานนะครับห่างลูกมาห่างครอบครัวมาห่างคนที่รักมาเพื่อมาทำมาหากินดิ้นรนทำงานที่เรารักเพียงเพื่อต้องการให้ครอบครัวเนี่ยได้กินอิ่มนอนหลับจะรวยจะจนทุกคนต้องทำมาหากินโอ้โหอันนี้คมจริงๆเนี่ยเหตุผลที่เรารักเธออ่ะเพราะว่าเธอเป็นคนแบบมีทัศนคติที่ดีนะครับมากกว่าการที่ไปนั่งดูไอ้คนที่คอมเมนต์ด่าเธอบอกตรงๆว่าโคตรไร้ประโยชน์โคตรไร้สาระ คือเราอย่าไปให้ค่าคนพวกนี้เพราะว่า แค่ความคิดของคนเนี่ยนะมันก็จะส่งผลถึงมือของเราแล้วมือของเราเนี่ยก็หยิบจับพิมพ์อะไรต่างๆได้หมดแต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเราต้องคิดก่อนกระทำถูกไหม ในเมื่อคุณคิดแล้วประมวลออกมาแล้วเนี่ยการกระทำที่มันผ่านมือของคุณลงสู่ สถานะ เปิดโลกแห่งโซเชียลนั่นก็คือการคอมเมนต์ มันไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลยถ้าคุณไม่คิดก่อนลงมือทำนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่คุณคิดก่อนลงมือทำนะมันเป็นการเปลี่ยนทัศนคติเพียงสั้นๆแต่ว่าได้ใจคนเพราะอะไรเพราะแค่คุณชื่นชมพิมพ์มาดีๆไม่ด่าไม่หยาบคายพิมพ์ให้กำลังใจพูดชื่อแพรวๆและบอกกับเขาว่าเออเรารักเขาเพราะเขาเป็นคนที่นู่นนี่นั่นนะสารพัดถ้าเราเปิดใจดูเราจะรู้เขาเป็นคนยังไงนะครับอ่ะแค่นั้นเองมันก็จะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนโลกเปลี่ยนมุมมองคนที่เข้ามา เป็นแฟนคลับแพรวๆอ่ะเขาก็จะชื่นชอบคุณเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วคุณก็จะมีความฮิวใจมีกำลังใจในการต่อสู้ หลักจิตวิทยานะครับคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนคนอื่นด่าคนอื่นว่าเนี่ย จะจิตใจหมองคล้ำนะครับจะไม่มีเรี่ยวแรงในการทำงานเพราะขาดกำลังใจ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนให้พลังบวกให้พลังงานที่ดีแล้วไม่ว่าร้ายเราชื่นชมเราและเชื่อมั่น belief ในตัวคุณนะครับ ศิลปินก็สามารถที่จะมีเรี่ยวมีแรงแล้วก็ทำงานได้คุณด้วยก็เช่นกันนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เคารพเนาะอ่าแพรวๆเขาก็คงจะชินกับการถูกด่าถูกว่าแล้วล่ะนะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ต้องอยู่ให้ได้ อย่างที่บอกนะเพราะว่าเขาก็ มีทัศนคติ ถึงครอบครัวของเขานะว่าเออห่างลูกมาห่างครอบครัวมาห่างคนที่รักมาเพื่อมาทำมาหากินดิ้นรนเพื่อทำงานที่เรารักนะครับคือประมาณว่าฉันลำบากไม่เป็นไรนะฉันขอให้ทุกคนกินอิ่มนอนหลับ เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงเพราะอะไรเพราะแอดดิวเข้าใจได้เข้าใจง่ายนะครับ มีความรู้สึกว่าเออมันเป็นอย่างนี้จริงๆบางทีเราก็ไม่ต้องการอะไรเนาะสมัยก่อนแอดดิวเนี่ยอยากมีเงินเก็บเยอะๆอยากทำงาน ดีๆสมัยก่อนเนาะตอนนี้คือเรามีครบทุกอย่างแล้วอะ เราก็แค่อ่ะหาเงินเพิ่ม เพื่อให้ครอบครัวเนี่ยกินอิ่มนอนหลับเนี่ยแหละคือจุดที่ทำให้ ผมรู้สึกว่าแพรวพราวเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แล้วก็น่าติดตาม อันนี้ขอสวนกระแสเลยนะ บางคนเนี่ยเกลียดไม่ชอบอีเบี้ยวอีกากีเห็นไหมเนี่ยคุณไปรับฟังสารพวกเนี้ยคุณได้ประโยชน์อะไรกลับมาไหมถามหน่อย คุณได้ประโยชน์อะไรกับคนที่มาพูดถึงแพรวพราวแบบนี้ไหม คุณต้องเลื่อนผ่านนะ เพราะว่าพวกนี้คือเนื้อร้ายของสังคมเลยนะ มันไม่มีประโยชน์ มันไม่ประเทืองปัญญา มันไม่เป็นการพัฒนาจิตใจเราด้วย มันทำให้จิตใจคนต่ำลงต่ำลง ถ้าเกิดมีคนไปเชื่อนะครับ อย่าไปเชื่อคอมเมนต์แบบนี้นะ อย่าไปเชื่อ อคนที่มาด่าว่าแบบนี้ แค่ใช้คำก็รู้แล้วว่าต่ำนะครับ ต่ำแน่นอน แค่ใช้คำพวกนี้นะว่าอีเบี้ยว อีกาก อีกากีเนี่ยต่ำครับผม อย่าไปแลกนะ อย่าไปสนใจ อ่ะ ต่อมานะครับอ่าก็มีเจ้าภาพเนี่ยใจดีนะ เจ้าของงาน Magic of Thailand ในอังกฤษ พี่คือผู้หญิงที่เก่งและแกร่งนะครับ ทางคุณพัฒนันเขาก็กล่าวมาเนาะ วันนี้ได้มาเจอพี่การทำงานของพี่คือแบบว่าโอ้โห คือไอดอลของหนูค่ะ ชื่นชมจริงๆอ่าศิลปินเขาก็ชื่นชม เจ้าของงานกันได้เนาะเป็นธรรมดา มันเป็นพลังงานที่ส่งให้กันพลังงานดีนะครับ ส่งให้แก่กันและกันอ่าส่วนงานที่สองต่อเนื่องไปก็ แพรวๆก็ขอขอบคุณอีกทีแหละอีกครั้งนะครับ อบอุ่นมากๆเออนะเห็นภาพแล้วก็รู้สึกอบอุ่นจริงๆนะครับ แต่ละภาพที่ลงไว้ โดยคุณพัฒนันทนรักษานะครับเขาก็กล่าวว่าอบอุ่นจริงๆ ขอบคุณพี่ปลาเจ้าของร้าน บุดด้าเบอรี่สาขาสองขอบคุณเจ้าของวันเกิดพี่แบบพี่บีบีขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกๆท่านมาเลยนะครับณที่นี้มากๆที่สุดสนุกมากๆ enjoy ที่สุดฝันดีนะคะพรุ่งนี้พบกันนะคะอะไรอย่างนี้นะฮะนี่ก็คือควันหลงของงานนะครับ บอกเลยว่าปัง นะ นี่คือสถานะของหญิงแกร่งที่เรา ตั้งให้กับเธอคนนี้เลยนะครับขอฉีกแนวนิดนึงหลายคนด่าเธอแต่แอดดิวชมเธอแล้วกันเนาะเพราะว่าเธอเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนม่วนหัวเราะสนุกนะครับแพรวพราวเป็นคนง่ายๆติดดินเป็นกันเองนะครับแต่ถ้าขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ยคือเป๊ะหมดเลยนะครับตั้งแต่หัวจดเท้าแล้วก็สวยน่ารักนะครับเป็นธรรมดาที่เธอจะได้มีแฟนควงคู่มีคนรู้ใจคอยปรึกษานะครับ เธอก็มีความสุขเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเธอเนี่ย สิ่งที่ดีเข้ามาเติมเต็มเธอเธอก็สามารถอยู่ได้แล้วนะ เนี่ยเราชอบเธอตรงเนี้ยนะเป็นคนที่แบบว่าจริงใจแล้วก็เป็นคนตรงๆแล้วก็สู้นะครับอ่ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ